นั่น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  อะไรอ่ะ
ปลาช่อน
โอ้ปลาช่อน ตัวนี้น่าจะประมาณสามขีดครับโอ้ สวยเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นบ่อเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าหญ้าเยอะแล้วก็ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ่อเล็กแค่นี้หนึ่งร้อยบาทมันจะมีปลาให้เราได้จับหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับเราจะเริ่มหาปลากันแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้นปลาไหลกับปลาช่อนนะครับ น่าจะพอมีอยู่
โอ้โห
มีไหมมีไหม ปลาหมอปลาหมอ
โอ้ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอครับ
ได้อยู่
โอ้ตัวแรกครับตัวแรก ตื่นเต้นไปหน่อย
ปลากั้ง
ปลากั้งเหรอโอเค ใส่กล่องไปเลย
อะไรดิ้นตรงเนี้ย
เอาเอาดึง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 
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาไหลหรือว่าปลาช่อนมาดูกัน
ไม่ไหว นี่ปลาเหรอ ว้าว
อะไร
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ ปลาดุกน่าจะตัวใหญ่ โอ้ได้ไหมได้ไหม
อยู่ตรงนี้
โอ้ ได้ไหมนี่ นี่โอ้ไซส์กำลังดีเลยครับนี่ โอ้ปลาดุกตัวแรกนะครับ
เออปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้เจอปลาดุกอีกแล้วโอ้อยู่ใกล้กันเลยอยู่ติดกันเลย โอ้ยปลาดุก นี่ครับโอ้ไซส์พอๆกันเลยครับนี่
ที่บอกว่าอะไรดิ้นเมื่อกี้
ปลาดุกครับปลาดุกโอ้โห สวยสวยสวย
ลายพราง
งูครับงูงู โอ้นี่ตัวใหญ่เด้อ
นี่ลูก
เนี่ยพูดจ้ะ แต่อะไรพูดแล้วไหม
โอ้ยงู โอ้งูตัวใหญ่ อยู่ตรงนี้แหละนี่ลายๆนี่
ตัวใหญ่มาก โอ้โหแล้วงาน
โอ้ตัวใหญ่ ปลาตัว โอ้ยปลาก็อยู่นี่แต่เราไม่กล้าจับเพราะว่ามีงูนะฮะตัวใหญ่ด้วยโอ้โหดู
นอนแล้วก็
เอาไปเร็ว โอ้ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้เราเจอปลากั้งกับปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้นี่ปลากั้งปลากั้งยังอยู่นี่ครับแต่ว่าปลาช่อนเมื่อกี้มุดมุดเข้าไปตรงนี้แล้ว อยู่ใต้นั่นแหละ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ตัวใหญ่เด้อ ส่วนตัวนี้นี่นะครับเห็นหลังนี่คือปลากั้งนะครับ อ่าปลากั้ง ได้มาแล้วอู้ไซส์โอเคอยู่ เก็บไปเลย หาปลาช่อนหน่อยหาปลาช่อน เมื่อกี้ตอนที่เราไล่งูมัน มันมันมุดเข้ามาตรงนี้นะครับปลาช่อนนะครับ มันเข้ามาหลบตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก หืมหืมได้แล้ว ได้แล้วมั้ง
ปลาช่อน
โชว์กล้องหน่อยโอ้ตัวนี้น่าจะมี สี่ถึงห้าขีดครับนี่ตัวใหญ่อยู่ โอเค เก็บไปเลย มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ยังไม่เห็นนะครับ อะไร อะไรอ่ะ
ปลากั้งปลากั้ง
โอ้ปลากั้งอีกตัวหนึ่ง ปลากั้งใช่ไหม โอเค เก็บไปเลย ปลาไหลตัวน้อย ตัวนี้ เล็กเกิน นั่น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  อะไรอ่ะ โอ้ปลาช่อน ตัวนี้น่าจะประมาณสามขีดครับโอ้ สวยเลย นะครับเก็บเลยเก็บเลย อืม ชอบมากเลยเวลาดึงหญ้าออกแล้วเจอปลาเนี่ย มาดูแผ่นต่อไปครับ จะมีไหม มีหรือเปล่า โอ้ปลาดุกหรือเปล่า เหมือนจะเป็นปลาดุกนะใช่เปล่าไม่รู้ หลานบอกว่าใช่นะครับ โอ้ปลาดุกไซส์เท่าสองตัวเมื่อกี้เลยครับนี่ อ่าได้ปลาดุกมาอีกตัวหนึ่ง ฮะอะไรอ่ะโอ้ปลาไหลปลาไหล โอ้ใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้นี่ ปลาไหลครับปลาไหลนี่ โอเค สวยอยู่ครับสวยอยู่ใหญ่อยู่ มีไหมมีไหม ดูดีๆเนอะ อะไรอะไรอ่ะโอ้ ตัวใหญ่นี่นี่ โอ้จับได้แล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับนี่ดำเลยเนี่ย โอ้ โอเคโอเคโอเคใส่เลย นี่ครับโอ้ โหตาดีมากนะนี่ ขนาดผม มองอยู่ทางนี้ยังไม่เห็นนะครับ โอ้ยนี่ได้อยู่นะตัวนี้ก็ได้อยู่เก็บไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ใส่ไปเลย ซ่อนอยู่ใต้หญ้าอีกทีนึง
หาหรือยัง
ฮะโอ้ได้อยู่นะนะได้อยู่ นี่ครับได้อยู่ได้อยู่เก็บไปเลย อะไรโอ้ปลาช่อน
โอ้ นี่
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
ประมาณสองขีดครับมีให้เราได้ตื่นเต้นอยู่นะครับ โอเคเก็บไปเลย นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว โอ้ไม่เห็นปลาแน่นอน
ไม่เห็นแน่นอน
บ่อนี้ปลาน่าจะหมดแล้วนะครับ บ่อเล็กนิดเดียว ใช้เวลา ไม่นานนะครับ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า หารอบบ่อแล้วไม่มีแล้วนะครับ และนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่เราได้จากบ่อนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทมาดูกันมี ตัวนี้ปลาช่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดของบ่อนี้แล้ว ไซส์ประมาณ สองถึงสาม ขีดนะครับ แล้วก็มีปลาไหล นี่ครับปลาไหลปลาไหลก็ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ ได้ปลาไหลมา หลายตัวอยู่นะครับแล้วก็มี ปลาดุกประมาณสามตัว แล้วก็ปลากั้งด้วยนะครับ ก็สำหรับบ่อนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกัน และสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ